เต้นอาจารย์
<laughs> ตื่นเต้นอาจารย์มา
ผมตื่นเต้นอาจารย์มา
ค่ะก่อนหน้านี้ เดี๋ยวพี่เป็นเส้นเลือด
แตกครับ
แตก
ครับผมแตก
ผ่าไหม
ไม่ได้ผ่าครับปกติ
ไม่ได้ผ่าเป็นมากี่ปีแล้วนะคะ
เป็นมาประมาณห้าปีกว่าแล้วครับอาจารย์
เป็นห้าปีกว่าแล้ว ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้ห้าสิบ มันหกเจ็ดห้าสิบหกมั้ง
ห้าสิบหก ในระยะเวลาที่เป็นมาห้าปีกว่าๆเนี่ย ทานอะไร มาบ้างกว่าจะมาเจอเทพาดล
ผมทานมาเยอะ
ก่อนหน้าที่ทานยาอาจารย์และ ในตอนนี้ที่ทานยาอาจารย์เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมคะ
ก็ก็รู้สึกว่าจะเบาตัวเริ่มจะเบาตัวขึ้นนะครับอาจารย์
ค่ะ เริ่มจะเบาตัว
เริ่มจะเบา เริ่มจะเบาแล้ว
ช่วงแรก
บางวันก็หนักบางวันก็เบา
ค่ะ ช่วงแรกที่ทานยาอาจารย์เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกที่มันก็เจ็บปวดเลยครับเจ็บ
สามวันแรกเป็นยังไงคะ
สามวันแรกเนี่ยเจ็บเลยเจ็บเหมือนจะเดินไม่ไหวเลย
เออ
พอเดินลงพื้นปั๊บเหมือนปั๊บปั๊บเหมือนเหมือนแผลสดเนี่ยมันเจ็บเหมือนแผลสดเนี่ย
แล้วทำไมถึงกินต่อล่ะ
มันก็ต้องสู้สู้ไปก่อน
เออ สู้ไปก่อนเนอะ เพราะว่าบางคนเขาเป็นอาการนั้นเขาก็คิดว่า
ต้องสู้กัน บางทีก็เหมือนบางทีก็เหมือนเหมือนหนักตัวขึ้นอีกเหมือนหนักตัวขึ้นเก่า
ไม่ถูกกับเขาหยุดเลย เออ อืม
บางทีมันก็เหมือนยึดเหมือนเหมือนเหมือนมันเก่งเหมือนเหมือนมันจะหนักขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ
บางทีเหมือนจะเบาขึ้นเก่ามันเป็นไม่
ค่ะ
แต่วันไม่เหมือนกันเลยครับอาจารย์
แต่ละวันมีอาการทุกวัน
ไม่เหมือนกันเลย มีทุกวันแต่เมื่อเช้านี่เป็นเก่งเก่งหัวเข่า
<laughs> ค่ะ
เดินแป๊บแป๊บเหมือนมันเจ็บคล้ายๆแบบแบบเจ็บแผลสดเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเบาอยู่
เบาอยู่นะคะ ที่บอกว่าตรงขาข้างขวานี้ เมื่อก่อนมันเกร็งใช่ไหมคะ
มันเก่งเลยครับเก่งมันเก่งกันมาหานี่แหละมันตึงตึง
เกร็ง เกร็งถึงปลายเท้าเกร็ง
ตึงตึง
เกร็งตึง
ครับผม
นี่ถึงสะโพกเลยถูกไหมคะ
ครับผม
แล้วสะโพกนี่ก็คือที่ว่าไปฉีดยามาถูกไหมห้าเข็ม
ครับผม
ค่ะ
ห้าเข็มมัน
ตึงเกร็งเมื่อก่อนคือตึงเกร็งเลย ปวดด้วยไหมคะ
เก่งไม่ไม่ปวดครับ
ค่ะ แต่ตึงและเกร็ง
เก่งมันจะเก่งตอนส่วนมากมันจะตอนเช้า
ตอนเช้า
แต่เราเราต้องพยายามเดินแล้วมันจะมันจะคลายมัน
อืม ค่ะ ทีนี้หลังจากทานยาอาจารย์มา อาการตึงเกร็งเป็นยังไงคะ
ก็ไอ้ตึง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 ก็ถือว่าจะเบาลงนะเบาตึงรู้สึกว่าจะเบาลง
เบาลงค่ะ อ่าตึงเบาลงอยู่
เบาลงอยู่ นี่พันนี่ตรงนี้หายเจ็บเลยอาจารย์ตรงหลังหลังตีนเราเนี่ย
อ๋อ เมื่อก่อนเจ็บนะคะ
เจ็บมันจะยึดเวลาเดินมันจะจิกพื้นแบบนี้
อ๋อ ก็คือเวลาเดินขอโทษค่ะพี่
แล้ว
เวลาเดินคือเท้ามันจะจิกจะงุ้มจะงุ้มเข้า
จิก จิกจิก ครับผม จิก
แล้วก็เจ็บ
มันจะจิกไล่ไปจากนิ้วโป้แล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อย อันนี้เนื้อก็มันรู้สึกว่าจะเบาลง
อืม ค่ะ
เบาลงเยอะเลย
ค่ะอาการเจ็บ
แต่มันยังกลัวพื้นอยู่ยังกลัวพื้นอยู่แค่นั้นนะ
อาการเจ็บยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่เจ็บหรอกครับ
อ๋อ ตอนนี้คือไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วโอเค
ไม่เจ็บเลย แต่ผม
ถามพี่หน่อยว่า เอ่อ ที่ทานยาอาจารย์มาแล้ว พี่ไม่ได้ทานยาอาจารย์อย่างเดียวถูกไหม พี่ทำอะไรอีกที่ ที่อาจารย์บอกว่าให้พี่ทำอะไร
ก็กินน้ำ
อ่า
น้ำขิงแล้วก็น้ำผึ้ง
อ่า
แล้วก็น้ำมะนาวทุกเช้าเนี่ยผม
ค่ะ
คือผมเคร่งครัดเลยอาจารย์กับการออกกำลังกายกับกินอาหารนี่
ค่ะ ค่ะ นี่ทุกคนคะ พี่พานทองบอกว่าเคร่งครัดเห็นไหมคะ เคร่งครัดมีวินัยเนาะ
ผมกินส่วนมากผมจะกินน้ำพริกนะนี่พวกไอ้เนื้อพวกหมูพวกของหนักๆผมจะไม่กินนะนี่ผมกินของเบา
ค่ะ ดี
ผมจะกินของเบา
เก่งมากเลยเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ยังกินปกติถูกไหม
ผมจะเน้นพวกผัก เมื่อก่อนกินปกติ
พอมาพอว่ามา ทานยาอาจารย์อาจารย์บอกให้ปรับอาหารพี่ก็ปรับใช่ไหมคะ
ครับผมปรับเลยผมปรับเลยผมจะ
โอ้เก่งมากค่ะ
กินเหมือนคล้ายๆว่ากินเหมือนแมวดมเนี่ยผมหนีกินข้าวเหมือนแมวดมเนี่ย
อืม ค่ะแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเออผลตอบรับเป็นยังไงกินยาอาจารย์อ่าปรับเรื่องอาหารนะคะแล้วก็เรื่องน้ำแล้วออกกำลังกาย
ก็ก็เดี๋ยวนี้เรื่องการขับถ่ายก็ถือว่าดีดีดีเลย
ค่ะ อืมเป็นที่น่าพอใจนะคะ
ครับผม
เออเป็นที่น่า
ผมจะปรับเรื่องอาหารเนี่ยผมจะกินเหมือนแมวดมเนี่ยแต่ก่อนผมกินข้าว
ดีมาก
สิบบาทนะเหมือนจะไม่อิ่มเดี๋ยวนี้ทีนี้ห้าบาทกินไม่หมดนี่
ค่ะ เออ
กินพยายามกินเน้นผักเอา
<laughs> ดีแล้วค่ะกินน้อยนี่แหละจะแข็งแรงระบบขับถ่ายตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
เน้นผักกับน้ำพริก ก็ก็ดีขึ้น
การนอนหลับเป็นยังไงคะ
นอนหลับก็ถือว่านอนหลับง่ายอยู่บางวัน
เรานอนหลับง่ายเออ
บางวันก็ยากอยู่ ให้คนเจอเยอะๆอยู่
ค่ะอยากให้คนเจอเยอะอ่ะพี่ฝากหน่อย
ผมผมก็ผมก็ ผมก็มาจบของยายานเนี่ยผมเล่นมาหลายกษัตริย์แล้ว
ค่ะ เออเล่นมาหลายกษัตริย์ค่ะ
ก็คงจะจบที่นี่แหละ
ค่ะ
สู้ตรงนี้แหละ
ค่ะสู้ต่อไป
สู้วันเห็นเห็นเห็นดำเห็นดีไปเลยล่ะ
ค่ะเออนะคะ
ก็คงต้องสู้ตรงนี้แหละอาจารย์
ค่ะโอเคค่ะก็อาจารย์ก็
ไม่ไปไม่ไปที่อื่นเนี่ย
ได้ไปที่อื่นแล้วนะคะใครที่เป็นเหมือนอาการเหมือนพี่พานทองนะคะอาจารย์ก็อยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจ
นี่เขาบอก
อาจารย์ถามก่อนว่า พี่รู้จักยาอาจารย์ได้ยังไงสมุนไพรอาจารย์รู้จักได้ยังไง
มาอยู่จากในเฟซครับอาจารย์รู้จักในเฟซเนี่ย
รู้จักในเฟซแล้ว
ครับผม
แล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีใครแนะนำนะ
ก็พงษ์พิพัฒน์พันนิไล
ค่ะไปเจอกันที่ไหนนะคะเจอกันในกลุ่มเหรอคะ
เจอกันใน เจอกันในกลุ่มครับ
อ๋อก็คือไม่รู้มาก่อนแล้วว่าเขากินแต่พี่เห็นในเฟซของอาจารย์
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย ไม่เคยรู้จักมาไม่เคยรู้จักกันเลยอาจารย์
อ๋อ
แค่เห็นนามสกุลนามสกุลมันคนที่บ้าน
อ๋อ อ๋อค่ะ
นามสกุลคนที่บ้านก็
แล้วพี่ก็เลยทักเหรอคะ
เขาทักมาก่อน
แกทักมา
ทักมาก่อนเขาบอกเขากินเขาหายเขากินเขาเขาทิ้งไม้เท้าได้
ค่ะ โอ้สาธุอาจารย์ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อเขาบอกเขากินแล้วเขาทิ้งไม้เท้าได้
อืม เขากินเขาทิ้งไม้เท้า ครับผมเขากินเขาทิ้งไม้เท้ามา
ค่ะเขาก็เลยยุให้พี่กิน
เขายุผมผมไม่ยุหรอกผมก็ตั้งใจจะกินนะ
พี่สั่งแล้วอืมแล้วไปเจอกันในกลุ่ม
ผมสั่งมา
อืม
เขาผมกินเขาบอกมันเจ็บมันปวดเขาบอกเออกินกินไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผ่านอย่างเงี้ยเขาบอก
อืมสาธุสาธุ
เดี๋ยวก็ผ่าน มันเป็นแบบนั้นน่ะเขาบอกเขาบอกแนะนำให้กินน้ำเข้าไปเยอะๆเขาบอก
เออ
ผมก็เล่นน้ำเลย
เออ ค่ะ
ห้าขวดหกขวด
ค่ะน้ำถึงทุกอย่างก็
น้ำถึงน้ำถึง
ถ้าใช่ค่ะถ้าน้ำถึงนะจะเบาไวแต่ถ้าน้ำไม่ถึง พี่ก็จะหนักจะปวดบอกเพื่อนหน่อย
สู้ๆนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ
สู้ไปด้วยกันค่ะพี่พานทองชินวงศ์นะคะวันนี้อาจารย์มาเยี่ยมให้กำลังใจทุกคนนะคะสู้ๆพี่เขาก็สู้เหมือนกันนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ผมก็คุยกับ